สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีรพลการช่างออนไลน์ทุกคน นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม วีรพลการช่างออนไลน์เช่นเคยนะครับ ผู้ดำเนินรายการแล้วก็ดำเนินรายการแต่เพียงผู้เดียวนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป เกี่ยวกับ เทคนิค แนวทางการซ่อมเกลียวนะครับ น็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ Yamaha TTX นะครับ รถคันนี้ เขาเอามา restore เครื่องยนต์ใหม่นะครับ เปลี่ยนก้านลูกปืนข้อซ้ายขวา นะครับ ลูกปืนห้องเครื่องทุกลูกเปลี่ยนทิ้งหมดนะครับ เครื่องไม่พังอะไรเลยนะครับ เสื้อสูบก้านสูบ เขาเปลี่ยนทิ้งหมดเลยนะครับ อยากให้ผมเปลี่ยนผมก็จัดให้ครับ ไม่ว่ากัน คุณจะซื้ออะไรมาให้ผมเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ค่าแรงก็จะขึ้นไปตาม ถ้าทำเฉพาะเครื่องก็คือค่าแรง หนึ่งพัน บาท แต่ ถ้าคุณมีชิ้นส่วนอื่นพ่วงมานอกเหนือจากรายการที่ซ่อมเครื่องค่าแรงก็ต้องบวกตามนะครับปะ วันนี้ ซ่อมเกลียวนะครับ ซ่อมเกลียวน๊อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายคือตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับ เกลียวมันรูดนะครับ เป็นน็อต M เอ็ม แปด นะครับ คูณ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ หรือว่าน็อตเบอร์ สิบสอง นั่นเองนะครับ นี่น็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายตัวนี้นะครับ มันมันรูดนะครับ เนี่ย มันไขแล้วมันไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวจะพาทำซ่อมแบบไหน ฝังแบบไหนนะครับ นี่เห็นไหมมันไขแน่นไม่ได้ครับ แต่ทีนี้น้ำมันเฟืองท้ายมัน รั่วซึมนะครับ เขาใช้เป็นไอ้นี่ทำไว้ ก็เทปพันเกลียวเห็นไหม เนี่ยนะครับ แล้วเขาขี่เที่ยวนะครับ กลัวมันหลุดกลางทางนะครับ ก็ได้นำรถเข้ามาซ่อมครั้งใหญ่เลยนะครับ เที่ยวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องวัดดูก่อนว่า ความ เท่าไหร่ ก็อยู่ประมาณเจ็ด ไม่ถึงเจ็ดมิลนะครับ เพราะว่า มันต้องเผื่อทำทำเกลียวด้วยนะครับ อ๋อแปด แปดมิลนะครับ แปดมิลพอดี เกือบถึงแปดมิลนะครับ ประมาณแปดจุด เจ็ดจุด ประมาณ เจ็ดจุดหก นะครับ นิดๆนะครับไป เดี๋ยวเรามาซ่อมเกลียวกันนะครับเจาะกันเลย นะครับเทคนิคในการทำแนวทางในการทำนะครับ เดี๋ยวดูความลึกของเกลียวกัน ความลึกของเกลียวอยู่ที่ประมาณสิบหกมิล พอดีพอดี นะครับจะฝังแบบเกลียวสปริงนะ นะครับโดยที่ว่าไม่ต้องวางปลอกทองเหลืองนะครับใช้เกลียวน็อต เอ็ม แปด ได้เลยนะครับคูณ หนึ่งจุดสองห้า ไม่ฝังไม่ฝังตัวหนอนทองเหลืองนะครับ มันยืนระยะยาวไม่ได้ครับทองเหลือง ครับความแข็งมันไม่ได้ นะครับนี่อุปกรณ์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นี่ครับสว่าน ชุดชุดเจาะหัวตับนะครับแล้วก็ เกลียวสปริงนะครับแล้วก็ที่จับด้ามตับก็จะมีแบบ นี้ แล้วก็แบบนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะครับไป ทำกันเลย นะครับเดี๋ยวคลิปประกอบเครื่องเต็มค่อยดูกันนะครับอันนี้จะทำเทคนิคในการซ่อมเกลียวให้ดูก่อนนะครับว่าเราจะทำมาในลักษณะไหน นะครับ ดอกเจาะก็คือใช้ แปดจุดสาม นะครับ สว่านเดิมผมมันจะสว่านผมมันจะจับได้หรือเปล่าไม่รู้ หาอะไรมายัดไว้ก่อนเดี๋ยวเศษปีเนียมมันเข้าไปในลูกปืน ใช้เจาะ แปดจุดสาม สว่านสามหุนมันจะจับได้ไหม ไม่ได้ต้องใช้สว่านใหญ่ ตัวเล็กเจาะไม่ได้ครับ ที่ผมทำคลิปอยู่ทุกวันนี้นะครับ นะครับ ผมไม่ได้หวังว่าให้ทุกคน เชื่อผมศรัทธาผมรักผมทุกคนนะครับ ผมแค่นำเสนอ เทคนิคในการซ่อมแนวทางในการ ทำงานแนวทางในการอ่านหน้างานนะครับ ถ้า ศรัทธาใครซ่อมกับเจ้านั้นนะครับไว้ใจใครให้เจ้านั้นซ่อมนะครับสำหรับผมเอาไว้เป็นที่ปรึกษาก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องมาซ่อมกับผมทุกคนนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางดูไว้เป็นวิทยาทานนะครับ ไม่ได้ว่าให้ลูกค้ามาซ่อมกับผมทุกคนนะครับผม ซ่อมที่ไหนก็ได้นะครับ เมื่อวานมีลูกค้าเจ้าหนึ่งมาหาผม ผมอธิบายจนปากจะฉีก นะครับจนปากเปียกปากแฉะเขาก็ไม่เข้าใจนะครับเครื่องมันดังผมบอกว่าให้ตั้งวาล์วดูก่อนเขาก็ยัง แถไปเรื่อยนะครับผมก็เลยบอกว่า แล้วแต่พี่นะพี่จะเชื่อผมไม่เชื่อผมผมก็ไม่ พูดอะไรไม่ได้แล้วเพราะผมบอกพี่แล้วพี่ก็ยังไม่เข้าใจ ผมก็เลยพูดไปประมาณนี้แหละ ไป นี่เราต้องมีปอกนำสักหน่อยนึง นะครับเอาไว้ดูว่า เวลาเราเจาะนี่มันจะเอียงข้างใดข้างหนึ่งหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราเจาะแล้วนะครับ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง ที ที เอ็กซ์ กับฟีโน่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ้ยไม่ใช่ไม่เอาดิ เอาเป็นฟีโน่ หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็ตระกูลมีโอโนโว เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ไป หลังจากที่ผมเจาะเสร็จแล้วใช่ไหม ทีนี้ผมก็จะตาบเกลียวแล้วนะ นะครับ อ่า ดอกตาบมันจะเป็นเบอร์อะไร นี่ครับ มันไม่โฟกัส ผมไม่อยากให้แตะหน้าจอพอแตะหน้าจอแล้วปุ๊บมันมันต้องแตะตลอดนะครับ ดอกตาบแปด เอ็ม แปด นะครับ คูณ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ตับ <laughs> ตัวนี้ตัวเดียวสองร้อยกว่าบาทเกือบสามร้อยนะครับของญี่ปุ่น ไขเข้าไป ถ้าจะให้ดีต้องใช้น้ำมันพืชนะ ตาพรีเมียม นะครับลูกพี่สอนไว้ นะครับแล้วก็ใช้ปลอกแง่วางเป็นตัวศูนย์กลางนะครับว่า หัวตาบเราเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งไหม เดี๋ยวต้องไปหารูใหญ่กว่านี้หน่อย ใช้อะไรก็ได้ครับมาวางเพื่อที่จะให้ดูว่ามันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็ใช้สายตาเล็งเอา อ่า ครับถ้าเราไม่มั่นใจแล้วก็ ดูว่า มันมือเราต้องกะให้ตรงนะมือเรามันจะไม่แม่นยำเหมือนพวกเครื่องเมลลิ่งนะ ถ้าเอาไปขึ้นวางเหมือนบนแท่นเมลลิ่งอ่ะมันจะ ก็ต้องตรงแหละแต่ค่าใช้จ่ายมันก็สูงครับอันนี้เราทำแบบบ้านๆนะครับง่ายๆไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะนะครับ ชาวบ้านทั่วไปก็ทำได้นะครับเทคนิคในการซ่อม เกลียวนะครับ ใจเย็นๆนะครับงานพวกนี้มันเป็นงานละเอียดนะครับเรารีบ แล้วเราก็วู่วามไม่ได้ครับมันเสียหายนะครับสร้างความเสียหายให้ ชิ้นงานรถลูกค้าเรานะครับค่อยๆทำนะครับ เร่งรีบนะครับปัญหาเกิดอยู่แล้วครับทุกอย่างครับ ถ้าเราไม่มั่นใจ เราก็จงตั้งสตินะครับแล้วก็ดูก่อนครับว่ามันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งไหม นะครับนี่หัวตับนะครับว่าหัวตับเราจะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งหรือเปล่านะครับ ตาปีเนียมมันสามารถ งัดดอกตาบได้อยู่แล้วครับไม่เหมือนตาบเหล็กถ้าตาบเหล็กอะ ถ้าเราพยายามบังคับดอกตาบให้มันบิดไปด้านใดด้านหนึ่งมากอะถ้าดอกตาบมันแข็งไม่พอมันจะหัก พอหักแล้วทีเนี้ยปัญหาเกิดครับ เนี่ยครับหาลงอะไรวางลงไป นี่ วางไปในลักษณะนี้ทีนี้เราก็มาดูหัวตับ นี่ นะครับมันจะเป็นประมาณนี้ มันจะเอียงนิดนึงเห็นไหม นี่นะครับมันเอียงเดี๋ยวผมจะพยายาม บังคับหัวตับให้มัน กดลงมาข้างล่างอีก นะครับ เพราะว่าเราเราไม่มีแท่นมิลลิ่ง นะครับเราสร้างด้วยเราทำด้วยตัวเราเองนะครับเราไม่ได้ไปพึ่งโรงกลึงมากนะครับ อ่าทีนี้เราก็ เอานี่มาวางใหม่ พยายามให้มันได้ศูนย์กลางครับ หาไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งกดหัวตาบเข้าไปลึกเกิน มันจะเอาคืนไม่ได้นะครับแล้วมันเกลียวมันจะเอียงยาวเลย นี่ครับ ให้มันอยู่ในกึ่งกลางในลักษณะนี้ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับเห็นไหม นี่ให้มันอยู่กึ่งกลางประมาณนี้แหละ ยังดูเหมือนเอียงๆอยู่นะเดี๋ยวปรับใหม่นะครับพยายาม แล้วตอนนี้เรายังไม่เอาเข้าไปลึกนะครับมันยัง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 สามารถ confirm คอนเอ้ยพูดผิดครับ confirm หัวตาบได้ นี่ครับ ให้เราดูศูนย์กลาง ตรงนี้ไว้ เห็นไหม นี่นะครับ ไม่เอียงแล้วนะ เห็นไหม นี่ครับ ดู เหมือนมันจะเอียงแต่มันไม่เอียงแล้วนะ นี่ครับอย่าหมุนอย่าฝืนมือ อย่าอย่าพยายามฝืนนะครับหมุนไปทีเดียวเลยนะครับเราค่อยๆหมุนอย่างนี้ นะครับ ลูกพี่ผมที่ทำโรงกลึงเขาสอนไว้ นะครับถ้าดอกตับหรือว่า หักคาแล้วมันจะยุ่งยากถ้าเราฝืนหมุนไปทีเดียวค่อยๆหมุน แล้วก็วางตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับพยายามวางดูมันไปเรื่อยๆอย่าให้มันเอียงนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ พอหัวตับมันทะลุแล้วแล้วก็ ฝังลงไปจนมิดเกลียวเลยครับ ตาบคารถก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราตับอ่ะ เราต้องผ่าเฟืองท้ายออกนะครับถ้าเราไม่ผ่าเฟืองท้ายออกนี่เศษปีเนียมมันจะเข้าไป เข้าไปนี่ มันจะเข้าไป สร้างความเสียหายให้เฟืองท้ายครับมันต้องผ่าออกมาทำข้างนอกผ่าเฟืองท้ายออกนะครับ เห็นไหม เห็นเกลียวไหมครับไม่ใช่เราฝังเกลียวสปริงแล้ว เราจะเอาน็อตมาวางน็อตวางน็อตตัวเดิมได้เลยไม่ได้นะครับมันหลวมนะครับ เนี่ยครับ นี่ ผมจะฝังเขาเรียกว่าตัวหนอนนะครับมันเป็นเกลียวสปริง นะครับนี่แล้ว ผมจะฝังตัวนี้เข้าไปก่อน เราจะเอาด้านนี้เข้านะครับนี่ ไขเข้าไป ใช้มือไขนำเข้าไปก่อนก็ได้ แต่ทีนี้ก็จะมีตัวเสียบ ไอ้คีบนี้มันก็จะไป เสียบกับตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้ นะครับ ฝังฝังแทนพวกเสาเสื้อสูบเดิมๆได้เลยนะครับ พวกเกลียวเสาเสื้อสูบมีโอฟีโนโนโวนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็ฝังเหมือนกันในลักษณะนี้แหละครับซ่อมเกลียวนะครับซ่อมเกลียวน๊อต ทุกเอ็มอะครับ สำหรับที่มันไม่ใหญ่มากนะครับฝังได้หมดเลย นะครับขอให้เรามีเครื่องมือที่จะมาฝังมัน ขอให้เรามีชุดซ่อมเกลียวสปริงแค่นั้นก็พอนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวก็จะชนแล้ว เราก็ต้องดูด้วยว่ามันไปโผล่ข้างในเยอะไหมโอ้เหลืออีกเยอะครับ เยอะเยอะ เหลือเยอะ นี่ครับแล้วก็ให้มัน ให้เกลียวมันให้สปริงมันฝังลงไปลึกหน่อย นะครับทีนี้เราก็ ลองเอาน็อตมาไขใส่ดูสิ น็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย เห็นไหม ชิ้นงานเราก็ตัวขอบปีเนียมนี่มันก็จะเหลือหรือมันมันชิ้นงานมันจะเหลือเยอะนะครับแล้ว ทีเนี้ยชิ้นงานมันจะไม่เสียหายมันโอกาส มันจะแตกมันจะมีน้อยครับ ถ้าเราฝังเกลียวสปริงพวกนี้นะ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราต้องล้างเกลียว ตัวนี้ใหม่ นะครับ ทีนี้เราก็ไปตีไอ้ตัวนั้นออก ตีดันลงไป นี่ครับ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมล้างเกลียวตัวนี้ก่อน นี่ครับ ล้างเกลียวมาแล้ว ใช้น็อตน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายตัวเดิมได้เลย งานซ่อมนะครับต้องใจเย็นๆ วู่วามไม่ได้เสียหายครับ เสร็จเรียบร้อยครับแน่นเหมือนเดิม อัดได้เต็มที่นะครับ ดูซิเทสเกลียวก่อนลื่นหรือยัง เมื่อกี้มันยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับ อืม นี่นะครับเสร็จแล้ว นี่ครับเราจะใส่ทองแดงนะครับใส่แหวนทองแดงนะครับแล้วเราก็จะดูว่าล็อกให้แน่นนะครับว่ามันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งไหม นะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ รถทุกคันนะครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง น็อตอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเป็นน็อตถ่ายอ่ะนะครับจะมีแหวน อ่ายกตัวอย่างสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย น็อตถ่ายน้ำนะครับน็อตไล่ลมน้ำหม้อน้ำนะครับ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ต้องมีแหวนทองแดงในลักษณะนี้นะครับไป ปึ๊บ ถ้าเรา อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู เห็นไหม ถ้าเราตาบเอียงนะครับ แหวน น็อตมันจะเอียงไปข้างหนึ่งเลยนะครับมันจะแย้มให้เห็นเลยนะครับอันนี้คือ คือคือยกตัวอย่างว่าเราตาบเอียงนะ นะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการซ่อมเกลียวน๊อต ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายคันนี้นะครับ Yamaha TTX นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิปประกอบเครื่องยนต์แล้วนะครับ เนี่ยซ่อมเกลียวตัวนี้เสร็จก็จะทำคลิปประกอบเครื่องยนต์ต่อเลย นะครับ <coughs> ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ให้ช่อง YouTube วีรพลการช่างออนไลน์ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับมันเป็นงานซ่อมนะครับผม วิดีโอของผม ไม่เหมาะกับโลกสวยนะครับ ไม่ได้มีคอนเทนต์ที่ประเสริฐเลิศหรูอะไรมากมายเน้นปฏิบัตินะครับแล้วก็ ให้ความรู้ให้แนวทางการทำงานเล็กๆน้อยๆสำหรับ เอฟ ซี วีรพลการช่างทุกคนนะครับ ก่อนไปก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับ นี่นะครับทอมอะไรนะครับสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบสี่นะครับ ร้านเปิดแปดโมงนะครับปิดสิบเก้านาฬิกานะครับหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับถ้าจะให้ดีก็ติดต่อสอบถามได้นะครับใครอยากได้อะไรรถไปประกอบรถที่ต่างจังหวัดเป็นอะไหล่แท้นะครับ ช้าแต่ชัวร์ครับผมสวัสดีครับ